มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป๋าบอล channel มาครับวันนี้ ซอยจุอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ทำเองซื้อ วันนี้กลับบ้านมาดึกอยากกินมาลองดู อยากรู้ไหมซอยจุกินอะไรถึงจะเข้ากัน นั่นนั่นนั่นแน่มาหลายคนรู้ นั่นก็คือนี่สี่สิบดีกรีสิครับ ไปเรามาเรียกน้ำย่อยกันก่อน แก้ข้าวแก้ข้าวจวดดูน้ำแข็งก่อนเลยแช่ฟิตมาเย็นๆนะฮะดูความหวานมันจะขนาดไหนไปฮะชนหวานนุ่มชุ่มคอสุดยอดจริงๆมันเข้ากันจริงๆบอกเลย มามาลองเทสกันหน่อยได้น้อยจริง วันนี้เข้าตลาดไม่ทัน ไปครับแจ่วรสชาติเป็นไงไม่รู้ อร่อยเหมือนทำเองว่าไม่รู้ไปฮะจวดอืมอืมอืมได้อยู่ ความขมดีก็ได้อืมร้อนท้องว่าเราจะมาทำเป็น เมี่ยง เมี่ยงตับ เมี่ยงตับมาครับเนี่ยตับกับผ้าคีริ้วโอ้ลุยอืมอืมอืมอร่อยไม่ได้น้ำจิ้มโอเคอยู่ไปครับร้อนอืมลุยอืม ของจวดจริง สุดยอด จอย เจอกับเหล้าสี่สิบดีกรีเย็นๆนะ อย่าบอกใคร ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ป๋าบอล channel สวัสดี